เพีย ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นำมาเลยพี่น้อง มามุ่งไป จวดในห้องมื้อนี้ ที่การตำเนาะครับเนาะ จวด นัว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 เด้อ ขาดบ่ได้เด้อ ขาดบ่ได้ จวดนะพี่น้องเนาะ ใส่จวดลงไป เทบึมลงไป ปลูกเอง ใส่มันหลายโลด น้องเอ้ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับบ่าวปอนด์นอนนานะครับเด้อ มื้อนี้มันกินข้าวสวยนำกันครับ มื้อนี้กับตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อ กับปลาหมึกครับพี่น้อง มื้อนี้เทจวดลงไปโลด เนี่ย ตำบักหุ่งจวดๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ มาเด้อครับเด้อ ตำบักหุ่งกับปลาหมึกครับ สดใส่กันเนาะ นี่ก็มาพี่น้อง เดี๋ยวไปหักมา เวลาอยู่ป่ารถขึ้นมาหมดละ มีผักกระเฉดเนาะครับ หรือว่าผักกระถินเฮานี่ เข้ากันคักเด้ครับพี่น้องกับตำบักหุ่งนี่ สุดยอดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย น้ำโลดพี่น้องเอ้ย น้ำเขาข้ามยังไง ตุ้ยลง โอ้ย พี่น้องพุ่นนะ เสียงมาแม่พี่น้อง เดี๋ยว วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งเฮา กินง่ายๆนะครับเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮา ใส่ผักขาไว้นี่พี่น้อง แซ่บๆไปเลยมื้อนี้เฮา มาเด้อ ผู้ทำงานอยู่ทางไกลทางกรุงเทพฯกรุงไทยเฮา พี่น้อง สดแบบบังไฟล้านเลยนี่ เขาท่าเขาท่า ครับ โอ้ ปลาหมึกตัวใหญ่เลยพี่น้องหนวดมัน ใส่น้ำเลย โอ้ย โอ้ พี่น้อง พักขนาด น้ำ พักก่อน สวนเขาเองครับปลอดสารพิษ 100% ผักกระหล่ำ โอ้ ครับ บรรยากาศ ริมน้ำนะครับเนาะศาลาริมน้ำครับผม กินข้าวเย็นๆอยู่ทงไฮ่ทงนากับบ่าวปอนเด้อพี่น้องเอ้ย จำลงไป เนี่ยปลาหมึกหนวดยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เดี๋ยวข้ามไปเงี้ยละ โอ้ ฝูงบินต่ำเหมือนมากพี่น้องโอ้ จดอีกเนี่ย เกียงหน่อไม้ ใส่เห็ดใส่ปลาขาพี่น้อง อู้คัก ว้าวหลายขนาดพี่น้อง ฝูงบินต่ำห้องมันนี่ ปั้นแน่นๆครับยังไงจำมันลงไปพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งอยู่ตรงไหนตรงหน้า เนี่ยพักกัน เย่ ตำบักพริก เผ็ดๆพี่น้อง โอ้เพียเพียเพีย เอาพี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อ จ้ำลงไปพี่น้อง คำใหญ่ๆเฮา ผักกะหล่ำกรอบๆ ม้วนลงไป โอ้ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ถนัดแหม โอ้ย มันบ่นัว มันบ่นัว ต้องแบบนี้ ปลาหมึกครับพี่น้อง จวดมันเลย ของเราตรงหน้า โอ้ คักครับพี่น้อง เพีย แกงหน่อไม้ใส่ผักขา ซดอีกก่อน โอ้ ฝีมือนี่บ่ตกเลย พี่น้อง ซดแบบบั้งไฟล้านเนี่ย อีกจักรอบแม่นเนี่ย คักขนาด เอ้า ตำบักหุ่ง โอ้ จวดครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศด้านหลังกับป่าอ้อยเด้อครับเด้อ ป่าอ้อยอยู่ในสาก็เลี้ยงปลา ครบวงจรเลยพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง ช่วงนี้ข้าวเขียวกำลังงามครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อรุ่นผมสิไปถ่ายบรรยากาศที่ในไฮ่นาเบิ่งนะครับเด้อ กินอยู่ข้างไฮ่นาเฮา บรรยากาศข้าวเขียวๆ ตอนนี้กำลังงามเลยอยู่นา พี่น้อง ว้า ปลาหมึก ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ซดใส่กับตำบักหุ่งเนี่ย เพีย ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นำมาเลยพี่น้อง ผักกรอบๆ นำลงไป โอ้ นี่นะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปบ่าวปอนด์นอนนานะครับมื้อนี้ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งๆ ให้บ่าวปอนด์แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ